สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล ในโลกของเฮาทุกมื้อนี้นะครับ แต่ละมื้อนะครับ มีคนเผาถ่านเกิดขึ้นทุกมื้อนะครับ แล้วคนที่เผาเป็นก็หลายขึ้นทุกมื้อนะครับ สำหรับคนที่เผาบ่เป็นนะครับ มือใหม่นะครับก็บ่รู้จักอิหยังนะครับ ต้องเรียนรู้ใหม่นะครับ แอดก็เลยต้องได้สอนตลอดนะครับ เพราะว่ามีคำถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถามว่า เผาแบบใดเผายากจังซี่นะครับ เผาบ่เป็นนะครับ อยากให้บอกแน่จังซี่นะครับ การเผาถ่านนะครับ ช่วงแรกนะครับ ให้จุไฟ ขึ้นแห้งๆแบบนี้นะครับ ถ้าไผได้ใส่เตาทำนองเดียวกันกับของแอดนะครับ แบบ เอฟ ห้า อี นะครับ ก็จะ รู้ง่ายนะครับ แล้วก็ สอนง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นแนวทางเดียวกันนะครับ การจุดครั้งแรกนะครับ ก็ให้จุดไฟไปแห้งๆแบบนี้นะครับ อันนี้บ่แม่นแก๊สนะครับ เป็นเพียง เตาข้างล่างทำงานนะครับ แล้วก็ความร้อนได้ที่นะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ไฟจะบ่แห้งแบบนี้นะครับ จะมีควันผสมมานำคือกับตอนแอดเอาฟืนใส่นะครับ จะเป็นลักษณะนั้นตลอดหลังจากที่ว่าอุณหภูมิได้แล้วนะครับ ความร้อนเต็มที่แล้ว ไฟก็จะนิ่งแบบนี้นะครับ ในท่อแกนกลางนะครับ นะครับ ให้เฮาจุไฟใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงท่อแกนกลางให้ร้อนแบบนี้ไป ตลอด สามสิบ นาที ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้ามันอ่อนเฮาก็ใส่ไปอีกแบบนี้นะครับ นะครับ อย่าให้มันตกนะครับ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่ แต่ว่ามือเก่าก็อาจเป็นเรื่องเดิมๆนะครับ นะครับ แต่ที่นี่ เฮาเฮ็ดจังไดนะครับ แก๊สจะมานะครับ ก็คือ เฮาจุดไฟไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยไม้ในถังเฮานะครับ ความสด ความหมาด ความแห้ง แล้วก็จำนวนหลาย แล้วก็ขนาดของไม้นะครับ ใหญ่น้อยจังซี่นะครับ ช้าหรือโดนมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอันนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทำตามที่แอดบอกนะครับว่า สมควรเฮ็ดแบบใดนะครับ การเผาถ่านก็บ่ยากนะครับก็ขอให้เข้าใจในจุดนี้นะครับว่าเฮ็ดจังใดเฮาเลี้ยงไฟในท่อแกนกลางให้มันลุกสม่ำเสมอแบบนี้ไปตลอดนะครับ แล้วแก๊สก็จะมานะครับอันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะครับแล้วก็ ทำได้นะครับ ขอให้ใส่ใจในจุดนี้นะครับ ฟืนเตรียมไว้นะครับ จุเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นะครับจุเข้าไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกมือใหม่นะครับสำหรับมือเก่าก็ คงจะเป็นแล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเพิ่มเติมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ เอฟ ซี มือใหม่นะครับจะได้ซอยเหลือกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ได้เผาถ่านได้สำเร็จ นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ